สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะคะ ขออนุญาตลงให้รัวๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เอาเลขธูปมาฝากค่ะท่านผู้ชม เลขธูปนะคะ ก็มาจุดนะคะ ขอเมตตาจากท่านเจ้าที่นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วให้ไป 62 เนาะ ก็พอดีมาทำความสะอาดที่โรงเรียนนะคะ มาทำความสะอาดที่โรงเรียนแล้วก็ท่านก็ได้ไปเข้าฝันพี่นะคะ พี่ที่ทำงานด้วยกันนี่แหละค่ะ ก็เข้าฝันว่า 62 นะคะ ปรากฏว่าขึ้นไปแต้มหนึ่งนะคะ 6226 เป็น 36 นะคะ ก็แอดมินก็โชคดีไปนะคะ ก็แอดมินก็ได้2ใบเหมือนกันนะคะ แล้วงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมแอดมินก็เลยนำเลขธูปนะคะ มาฝากนะ ก็จุดที่ทำงานนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วพอดีว่าตรงที่ทำงานก็จะมีศาลท่านเจ้าปู่นะคะกำลังก่อสร้าง สร้างศาลาอยู่นะคะ ก็คือเขาทำงานกันอยู่ก็ขออนุญาต เพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าเขาทำงานเนาะก็ไม่กล้าเข้าไปกวนมากเท่าไหร่ แล้วทีนี้ก็เข้าฝันพี่เขาอีกนะคะ พี่เขาบอกว่าให้เอาน้ำแดงกับน้ำเขียวเนี่ยมาถวาย พี่เขาก็เลยเอามาถวาย พอเอามาถวายแล้วแอดมินก็เลย วันต่อมาแอดมินก็ขออนุญาต จุดธูปเพื่อขอโชคลาภนะคะ ก็จะได้ตัวที่แอดมินให้ดูนี้นะคะ แล้วก็พี่เขาไปฝันนะคะ ท่านผู้ชม พี่คนเดิมนั่นแหละค่ะ พี่สาวคนเดิมนั่นนะคะ เขาฝันนะ งวดนี้นะได้มา2ตัวนะคะ งวดนี้ได้มา2ตัว ก็คือเลข24 แล้วก็เลข28นะคะ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูแล้วกันนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เผื่อว่าจะเป็นโชคลาภนะคะ ท่านให้โชคนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือก็กำลังสร้างด้วยนะคะ กำลังก่อสร้างด้วยนะคะ ก็แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ในวันที่ 17 มกราคม 2565 นี้นะคะ คลิปนี้โชคดีกันทุกท่านจ้า